ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านที่ชมช่องเอกไพศาลจานดาวเทียมนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่ไร่จิมทอมสันนะครับอำเภอปักธงชัยนะครับ ก็ ซึ่งถือว่าเป็น อีกแหล่งหนึ่งนะครับ ที่เปิดให้ชมนะครับเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะเพิ่งเปิด เมื่อวานนี้นะฮะวันที่5นะครับเป็นวันพ่อแล้วก็ วันนี้เป็นวันที่6ก็คือเป็นวันที่2นะครับก็เลย มีโอกาสได้มานะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆนะครับเพราะว่า เขาจัดสวน สวยมากนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมเป็นโซนๆไปนะฮะ ช่วงนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับค่อนข้างหนาวแล้วล่ะ แล้วก็ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับก็ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมนะฮะ อยากให้ผมไปเที่ยวสถานที่แห่งไหนก็แนะนำมาได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรีแลกซ์สบายๆของผมนะครับ ครับก็จะมี ดอกไม้นะครับนานาพันธุ์นะครับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมไปทีละโซนนะครับผม แดดค่อนข้างแรงนะครับแต่ก็ไม่ร้อนมากครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ดอกดาวเรืองนะครับ หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะ ช่องเอกไพศาลจานดาวเทียมทำไมไม่มี การแนะนำการใช้ ดาวเทียมอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ เป็นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านก็จะ ใช้เป็นอยู่แล้วเนาะดาวเทียมนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดู ชมสวนที่ ไร่จิมทอมสันกันนะครับ อันนี้เขาบอกเป็นโซนอะไรนะโซนกระจก ก็เขาก็จะเปลี่ยนแปลงมานะครับทุกๆปีนะครับก็จะปรับเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะฮะ ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็จะมี มุมถ่ายรูปนะครับ หลากหลายที่นะครับ อาจจะสั่นไปบ้างเนาะ เนี่ยฮะไกลๆก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามากันแบบ เริ่มเยอะนะครับเพราะว่าประมาณตอนนี้เวลาก็ประมาณ 11:30 นได้นะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็อยู่อำเภอปักธงชัยนะครับ ตรงนี้ นะฮะดอกไม้ มีหลายสีมากนะฮะ เดี๋ยวผมเดินตาม ทีมที่มาด้วยกันก่อน โอ้โหนี่ สุดยอดมากครับ สีสดมากครับอันนี้โอ้โห แดงตัดเขียวนะฮะ สุดยอด
นู่นไปยืนตรงนู้น
เยอะนะวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นคริสต์มาสนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชม ฟักทองนะครับฟักทองพันธุ์ ต่างประเทศนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากอันนี้ น้องสาวนะครับโอ้วันนี้ใส่ชุดสีอะไรครับเนี่ยเขาเรียกสีอะไรเนี่ยสด เข้ากับ ธรรมชาติมาก <laughs> เนี่ยพี่สาวอะไรอีกคนนะครับ
อันยองอาจิโย
มาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ มาจากเกาหลีค่ะ
เกาหลี <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปชมโซนตรงนู้นกันนะครับไป ดูฟักทองยักษ์ ว่ามันเหมือนฟักทองบ้านเราเปล่า <laughs> อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะฮะ อันนี้ตอนนี้เดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโอก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมมาถ่ายเป็น ภาพนิ่งให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินผ่านมาช่องนี้
ของจริงหรือของปลอม ของจริงหรือของปลอมคะเนี่ย ของจริง
ของจริงนะครับของจริงครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยว ผมเข้าไปใกล้ๆก่อน นี่ว่าจะเอาใส่กระเป๋าไป สักลูกได้ไหมเนี่ย <laughs> ผลโตมากนะครับ ก็จะมีป้ายนะบอกห้ามปีนฟักทองนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับหลาย ขนาด สีสดมากนะครับ โอ้เป็นภูเขาเลยนะ เดี๋ยวผมขอเบรกแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกโซนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะฮะ